สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำของเล่นวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า รถพลังงานลม อุปกรณ์ในการทำนะคะ แก้วกระดาษ ลังกระดาษ หลอด ตะเกียบ กรรไกร คัตเตอร์ เทปกาว ฝาขวดน้ำ ดินน้ำมัน ขั้นตอนในการทำรถพลังงานลมนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นำกระดาษสีติดลงบนแก้วกระดาษนะคะ ทากาวลงไปเลยนะคะ กระดาษสีที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นกระดาษสีแดงค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวรถนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ นำลังกระดาษที่เราตัดไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มาทากาวลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นฐานรถนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะนำหลอดดูดมาติดบนด้านหลังของฐานนะคะ ห่างจากขอบกระดาษประมาณ 1 นิ้วนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะนำดินน้ำมันใส่ลงไปบนฝาทั้ง 4 ฝาให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นล้อของรถค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะนำไม้เสียบลูกชิ้นตัดปลายแหลมออกนะคะ มาเสียบใส่กับล้อรถของเราค่ะ เสียบเข้าไปบนฝั่งทางด้านของดินน้ำมันนะคะ แล้วก็นำไปเสียบเข้ากับหลอดนะคะ ที่เราติดไว้กับฐานรถของเราค่ะ
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เมื่อเราได้ฐานรถกับตัวรถแล้วนะคะ เราจะนำมาติดกันค่ะ โดยใช้กาวนะคะ
Vrei să pleci, dar numai, numai ei.
เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ารถพลังงานลมของเราจะวิ่งได้หรือเปล่า
Numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.